เนี่ย วันที่ทุกคน รอคอยก็จะมาถึงแล้วครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั่งดูนะครับ เนี่ยเหล็กที่เป็นหางปลานะครับไม่ใช่หางปลาเหล็ก หางรถพ่วงนะครับ นะตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เนี่ย
แต่พนักงานสองคนมันจมไม่ได้
นี่ตัดยังขาลอก
พนักงานสองคนมันจมไม่ได้
เนี่ยขาลอกยังตัดเลยหมดแก๊สจากถังพี่15ได้ปะ
สามพอยีจอยดิ กูนั่นสาม
ประมาณ 15ถัง
มือรุ่นมากพอยีจอยเหมือนตะขังจอย
ประมาณ15
เฮ้ยจอย
นะฮะ เนี่ย โหเหล็กครับ เหล็กมันจะหนาๆเลย
ของกูสามที่ค่าอยู่
คันนี้12เมตรนะครับ
หมดแปดถัง
โอ้ยบ่แม่นดอกมือนั่นกัดเบิด10แหละ
เมื่อนั้นหก
มาตอนนี้ไหม เริ่มทึมเลย เนี่ยตุ๊กตา ไปชั่งด้วยกันเลยตุ๊กตาแหนบ ไม่ชั่งนะครับแหนบ เป็นแหนบ8น่าจะ3นิ้วครับตัวนี้ น่าจะ3นิ้วแหนบไม่ช่างนะครับแหนบมันคนละราคากัน เนี่ยแหนบมี2ตับครับตุ๊กตา ตัดหมดเลยเผามันเดี๋ยวพี่ เผามันอยู่ใส่
จอยไว้ใส่ผู้นี้
เจ้าข้าไปใส่จอยเผามัน
มันมึนบ่ตาว่าซั่น
อยู่ใส่ นี่ฮะมา เรามาลองลุ้นกันครับ เนี่ยชิ้นใหญ่ๆหนาๆอย่างนี้น่าจะได้ ใช้โฟล์คลิฟต์ยกนะครับคนยกไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราไปชั่งด้วยกันครับ เป็นรถเป็นหาง12เมตรนะครับตัวนี้ เป็นพื้นไม้ เนี่ย พื้นไม้ครับ ว่าจะสรุปวันนี้ครับ คือผมถ่ายตั้งแต่ ตอนกำลังเริ่มตัดนะครับถ่ายไปถ่ายมาดันไปลบ <laughs> เสียดายคลิปมากเลยครับ เนี่ย ตอนช่วงเวลาตัดนะครับ
สองเกี่ยว
โอ้โหยกขึ้นได้ไหมเนี่ย
สองเกี่ยว
เอาบุงกีละตันเด้อ
วันก็ลงนี่ก็มันจะตันเนาะ
<laughs> ฮะ
สองเกี่ยวว่าตรงตัน
ตันไป
โอ้ มันบ่หนัก มันบ่ถึง ประมาณ อีกเที่ยวนึงนี่ก็สิตันประมาณตัน
ขึ้นแล้ว
โอ้ยผมตันเย็ดจบ
ไปมากขาดทุนหลายครับผมไป งานกาวาจะไปจะไปขายตรงไปครับผม กำลังติดต่อขาย เดี๋ยวพอขึ้นเสร็จผมจะไปชั่งตัวนี้ก่อนนะครับผมจะไม่ได้ไปขายเลย พอขึ้นหางเทรลเลอร์ตัวนี้เสร็จผมจะไปตาช่างเดี๋ยวผมจะ
เนี่ยสองมุงกี่อ้า <laughs> ได้หน่อยนะ
สูงเลยสูงเลย มาเบา เดี๋ยว
อย่าบอกนะเอาไปแล้วเขาบอกเอา มันตอนไง ไม่ใช่ว่าขายง่ายๆนะครับเหล็ก เฮ้ยพี่ ไอ้เล็ก แอนอันนั้นอยู่ใส่
เล็กยัง
เล็กรถคันนั้นไหม
ขึ้นรถแล้ว
เออคือรถนะเพราะว่ามันเดี๋ยวเขาเอาไปอันนะ มา เดี๋ยวไปชั่งกันดูครับ แหม
แสนแล้ว ผมว่าแสนกว่า
เต็มรถเลยป่ะ
ที่ได้ยินว่าลูกเต้าเขาจะว่าจะขาย
เต็มเลยป่ะ พี่
เต็มเลยครับ เต็มกระบะหมด
ไอ้ รถคันหนึ่งครับ โอ้ยาง
ยังแบนเลยครับ
ลงไหล ลงไหลแค่นั้นโอ้ยังเหลืออยู่ป่ะ
ไม่ใช่หนักนะครับ ยางไม่มีลงครับ
บ้าสองต้นนะเขาจะเอาบ่นั่น ขายก็ขายยากนะไม่ใช่ว่านะต้องได้มาตรฐานของเหล็กเขานะ มาเบิ้งรถมาเบิ้งรถ แหมสองตอนนี้ไหม มันเม็ดหนึ่งหมดเลยเนี่ย เอาบ่เนาะ ถ้ามันเกิน80เซนเขาก็คีบออกนะครับคีบคืน นะ เนี่ยเดี๋ยวไปชั่งด้วยกันครับรถคันนี้ก็6ล้อคันนี้นะครับน้ำหนักอยู่5ตัน5ครับบางทีก็ขึ้น5ตัน6นะครับถ้ามีเศษดินเศษหิน แล้วแต่น้ำมันนะครับน้ำมันเล็กน้ำมันน้อย ก็อยู่ราวๆประมาณ5ตัน5ครับ
ตายย้อนนั่นคอนเทนต์นี่แหละ
บาท ดู มากองจากกันคือหลายแล้ววะ
ว้ายมันใหญ่ก็มันกล่อง
ฮะ
มันใหญ่ก็กล่องคนละอย่างนี้ เล็กใหญ่เนี่ยเขาคือว่าหน่อยหน่อย
เอาเจ้าว่าจักตันเอา
5 ตัน 5
โอ้5ตัน5ขาดทุนเลยเนาะ
เพราะว่าเล็กใหญ่เนี่ยย่ามเขาไปเมาไปอย่างนี้เขาว่ามันหน่อยแต่ว่ากองไว้นี่คือบักหลายได้เล็ก
คือไปเหมาบักแอนอยู่ไฟแดง บักธิดา
หันว่าใหญ่ๆคือว่ามันน้อยผู้ขายก็ว่า
ซื้อ10,000 เอามาบ่เบิด
ซื้อไง คือมัน
พอไปตัดจะ บ่เอาบ่ทันเลยอ่ะ
แต่ว่าหันมันกองไว้ ถึงที่กองว่านี่เขาก็ มันเบิ่งมันถึงตามันหลาย
ฮะ
พอถึงที่กองแบบก็มีว่าโอ้เล็กหลายได้แบบย่ำใหญ่เห็นไหม ใหญ่
ฮึบฮึบ
เฮ้ย
เนี่ย
มาเลยมาเลยมาพี่เลี้ยวแน่เลี้ยวมา
เหลืองเออเฮ้อ หมดยัง
เอา
เดี๋ยวคอยลุ้นไปพร้อมกันครับ จะเป็นหมูหรือเป็นจ่า คือ ตอนนี้ เขาเอาบ่ล่ะพี่
เอา80เล่น มันว่า80
ขายยากครับเบิร์ดแล้วป่ะ
50 60นี่
เบิร์ดแล้วป่ะ
เล็กเรียกเขียว เรื่องสองเที่ยว
คือเดี๋ยวเราจะไปชั่งก่อนนะครับแล้วก็มาขึ้นให้มัน เต็มน้ำหนัก15ตันนะครับทั้งรถทั้ง เหล็กนะครับ เที่ยวสุดท้ายป่ะเนี่ย ขายหมดครับ <laughs> ขายไปเหลือ แหนบกับเพลาท้ายครับเพลาก็มีเพลาเดียวนะครับ รถเขาทำมาคันละ เทรลเลอร์นี่ก็น่าจะหลายแสนอยู่นะครับ รถใหม่ที่เขาประกอบใหม่ นะฮะ เหลือเที่ยวหนึ่งบ่ เมื่อไร มันก็เหลือเที่ยวเดียวดูเถอะ นี่จะปั่นนี่วะ กรณีศึกษาครับคันนี้ เหล็กล้วนๆ12 เมตร ซื้อมา 100,000 กับอีก 5,000นะครับพร้อม ส่งเลย ไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นแล้วนะครับ ก็มีค่าใช้จ่ายก็มีเพิ่มอีกมี ลมประมาณ10กว่าถังนะครับถังละ100ถังละ130นะครับ10ถังก็1,300นะครับแล้วก็ค่าแรงนะครับค่าแรงก็อยู่ประมาณถ้าตัดจริงๆก็อยู่ประมาณ2 วันนะ2 คน นะฮะก็มีค่าแก๊สค่าลมค่าแรงลูกน้องนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ 110,000นะครับน่าจะประมาณนี้ฮะไม่รวมค่าวิ่งไปขายด้วยนะ น่าจะอยู่ราวๆนี้ครับ ถ้าได้เหล็ก5ตันก็ได้90,000นั่นป่ะพี่5ตันเนี่ย90,000
18
งาน
8 5 40
ฮะ
90,000 90,000
นั่นแหละ90,000ครับถ้า5ตัน ถ้าได้6ตันนะ ถ้าได้6ตันก็ มัน18จุด โอ้ได้แสน
ยางแฟแล้ว
แสนกับ8,000 ขาดทุน6ตันก็ขาดทุน นะฮะ ก็มีเหลือเฟืองท้ายเส้นเดียว
นะครับเพราะว่ารถเข้าทั้งขาด มันเป็นอะไรของผม ราคาเป็น
อ่ะเที่ยวสุดท้ายครับ
แล้วผมจะ อะไรเลย
เที่ยวสุดท้ายเที่ยวสุดท้ายเทเลย เดี๋ยวไปชั่งดูด้วยกันครับ เอาลงในตอนนั้นนะพี่มันสิขาดทุนเนี่ย ตอนเดียวนะ
เคลียร์มาทางนี้
แจ๋วแจ๋ว
ประมาณเต็มกระบะมือพอดีครับกระบะมือนี่
ไปเดี๋ยวไปชั่งดูด้วยกันครับ ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วครับ มา ถึงแล้วครับเดี๋ยวมาคอยรุ้นกันครับทีนี้นะว่า น้ำหนักโดยประมาณนะครับจะได้เท่าไหร่ครับ เนี่ย มา ขอชั่งที่ รางข้าวครับ เนี่ย มาเดี๋ยวมาดูกันครับ เดี๋ยวผมจะลงนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วเห็นไหมครับตราชั่งครับ4 7 9 10โอ้โห ได้10ตันครับ ผมลงกับคนขับก็พี่มาวินก็น่าจะเหลืออยู่ประมาณ10ตันพอดี ได้4ตัน5
สองรอบ
นี
อะไรเคยมาจ่าย่ 50 บาทเอง
9 ตัน 9ครับ
เดี๋ยวรอบสองเขามาจ่ายแล้วก็
ไม่ถึง4 ตัน 5ครับ
รอบสองเลย
ไม่ถึง4 ตันกว่า
มัน4 ตัน 5นี่นะครับ รถหนัก5 ตัน 5ก็สรุปว่าเหล็กได้4
4 ตันกว่า
ตัน 5นะครับ โอ้ขาดทุน
ขาดทุนครับเหลือเฟืองท้ายกับแหนบครับ เนี่ยใครจะซื้อมาตัดก็แล้วซื้อมาเลยครับ4 ตันกว่าครับ เดี๋ยวมาขึ้นเหล็ก ต่อครับให้มันถึง15 ตันทั้งน้ำหนักรวมนะครับ เหล็กตรงนี้ครับมาเดี๋ยวมาดูแหนบครับ มันแหนบกับเพลาโบก เพลาข้างไอ้เพลาท้ายนะครับมีเพลาเดียวครับ คันนี้ใครที่ดูคลิปผมตั้งแต่ ทีแรกนะครับจะรู้นะครับว่า นะ คันนี้มันนำ ซื้อมาในราคา 105,000 บาทนะครับก็ได้4 ตัน 5ครับตีโดยเฉลี่ยโดยประมาณแหนบก็มีคู่เดียวครับเนี่ย แหนบมีคู่เดียวครับเนี่ยแหนบนี่ก็ ไม่กี่โลแล้วนี่น่าจะอยู่ประมาณ40โลต่อตับนะฮะ ก็ประมาณ80โลครับ แล้วก็เพลานะฮะ เดี๋ยวมาดูเพลาก่อนเขาไปเก็บไว้ไหนไม่รู้นะฮะ <laughs> ก็ ขาดทุนนะครับ ขายเพลาสัก 50,000ดีกว่ามั้ง <laughs> เดี๋ยวจะได้กำไรครับ นี่ฮะตัวนี้ฮะ เพลา8น็อตนะครับเพลากลมเพลารุ่นเก่า นะ เพลารุ่นเก่าครับเพลารุ่นเก่า เบรกแห้งครับนะ ส่วนมากก็เบรกแห้งหมดแล้วครับเพลา เบรก ห่างจากดุมเยอะเลย อ่ะใครหาอยู่เพลานะไปทำสาลี่ <laughs> เนี่ย ไปครับผมใครจะซื้อไปตัดก็ลองดูครับนะฮะ แฮนเลอร์นะครับ ไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ คิดจะซื้อคิดจะขายครับผมคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ